สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้เรามาดู ดวงนะคะ การเปิดไพ่ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ วิดีโอนี้เป็นของชาวราศีตุล ชาวราศีตุลนี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุลนะคะ เทพบุตรยุติธรรมนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ผู้ซึ่งผดุงความยุติธรรมนะคะ คืออะไรที่ไม่ยุติธรรมคุณจะไม่ชอบเลยนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ ความยุติธรรมมาที่หนึ่งนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ คือคนที่เกิดเดือนตุลาคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีตุล ลัคนาราศีตุล ไม่ว่าจะศาสตร์ใดๆ รับฟังรับชมได้นะคะ มา ชาวราศีตุลนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ ชาวราศีตุลเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะไพ่วาสนาคุณไพ่เสาหลักเลยนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณจะเป็นหลักนะคะ คุณจะเป็นหัวเรือ คุณจะเป็นหัวหน้า คุณจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณจะเป็นหลักในการงานอ่ะ คุณจะเป็นที่พึ่ง คุณจะเป็นที่ที่คนอื่นพึ่งพา ประมาณนี้เลยนะคะ คือมีแต่คนมาพึ่งพาขอความช่วยเหลือคุณอ่ะ มาร้องขอช่วยฉันที ประมาณนี้นะ โดยเฉพาะเรื่องการงานนะคะ คุณจะเป็น เสาหลักของงานอ่ะ คุณจะเป็นหัวหน้า คุณจะเป็นตัวตั้งตัวตี คุณจะต้องทำอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่มีใครช่วยคุณได้ <laughs> คุณจะเป็นคนชี้เป็นชี้ตายอ่ะ กับงานที่คุณทำนะคะ แต่ก็ระมัดระวังนะคะ ไพ่โมลากับ พานบุญจับนางมโนลาเนี่ยตกอุปสรรคโรคภัยนะคะ อะไรที่คุณทำเนี่ย มันก็เป็นไปได้ที่เป็นไม่ได้ดังหวัง ไปไม่ถึงไปไม่สุดนะคะ อาจจะมีการถูกหลอกถูกโกง หรือมีคนใครหรืออะไรก็แล้วแต่มาดึงมาลังคุณไว้ ให้คุณทำไม่สำเร็จ ให้คุณมีความร้อนอกร้อนใจ ให้คุณเหนื่อยนะคะ มันจะมีความจุกจิกวุ่นวายใจมาให้คุณเหนื่อยในเดือนนี้อ่ะมีคนมาขอร้องให้ทำนั่นทำนี่ มีคนมา ขอร้องให้ช่วยเหลือนั่นช่วยเหลือนี่ มันก็เลยกลายเป็นแบบอ๋อ เหนื่อยสำหรับคุณนะคะ ประมาณนี้นะคะ การงานการเงินนะคะ ช่วงนี้การเงินคุณก็ผันผวนนะคะ ขึ้นขึ้นลงลง คือ จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน คือขึ้นสุดลงสุดเลยนะคะ เงินในช่วงนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ มันเป็นเงินร้อนนะ เพราะว่าดูแล้วน่าจะมีคนมาขอหยิบขอยืมขอ การช่วยเหลือทางการเงินนะคะ โดยเฉพาะคนไกลนะคะ ญาติพ่อแม่พี่น้องนะคะ คนที่อยู่ไกลๆคุณอ่ะ จะขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินคุณนะคะ แล้วก็ไม่ต้องนึกถึงการได้คืนนะคะ ไม่ได้คืนนะคะ จะไม่ได้คืนนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะ จะให้ใครยืมเงิน อะไรก็ระมัดระวังนะคะ หรือคนรอบข้างคุณน่ะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีการพูดจาไม่ดีหรือพูดลับหลังหรือหักหลังโกงอะไรก็แล้วแต่นะคะ คนรอบข้างนะคะ ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ จะนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ หรือแม้แต่แบบมาขอความช่วยเหลือเพราะคุณไม่ช่วยก็ ใส่คุณเชียร์ใส่ไฟทำไมไม่ช่วยทำไมช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ช่วยก็เราผิดอีกอะไรประมาณเนี้ย นะคะ การงานช่วงนี้งานคุณเนี่ย คุณจะเป็นเสาหลักในการงานนะคะ จะมี เรื่อง จุกจิก ร้อนใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณนะคะ ให้คุณใจเย็นๆนะคะ มันจะมีอุปสรรควุ่นวายใจในระยะแรกๆหรือต้นเดือนพฤศจิกายนก็จะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายใจการงานให้คุณต้องแบบ ต้องวุ่นวายต้องเหนื่อยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีความคุณแค่มั่นใจในตัวเองอะ เขาเรียกอะไรอะเป็นหลักให้ได้ยึดมั่นยึดถือยึดมั่นในตัวเองมั่นใจในตัวเองแล้วทุกอย่างงานอะไรมันจะผ่านไปได้ราบรื่นนะคะแค่คุณอย่าใจร้อนค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะใช้ความมั่นใจของคุณนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ในหน้าที่การงานนะคะเพราะว่าดูแล้วมันจะมีปัญหาจุกจิกให้คุณได้ต้องทำนะคะดูแล้วเหมือนคนอื่นนะมาพึ่งคุณในหน้าที่การงานนะหรือมาโยนงานให้คุณมาพึ่งคุณขอความช่วยเหลือให้ไปทำแทนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณไม่ช่วยเขาเขาก็จะเหมือนแบบ มีปัญหากันได้โกรธเคืองกันได้นะคะในหน้าที่การงานถ้าใครแต่ว่าถ้าคุณ ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ แต่แค่อาจจะมีปัญหานิดหน่อยว่าเอ๊ะทำไมไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณเคยไปช่วยใครเขาแล้วพอถึงเวลาเขามาอยากให้คุณช่วยคุณไม่อยากช่วยอะไรประมาณนี้มันก็เลยจะมีปัญหา ก็ทำทำไปเถอะ <laughs> ถ้าสิ่งไหนขัดได้ก็ขัดสิ่งไหนขัดไม่ได้ก็ทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูแล้วน่าจะมีใครเข้ามาพึ่งคุณทั้งการงานทั้งการเงินนะคะ ประมาณนี้เนาะ งานหลักๆนะคะที่จะ ช่วงนี้งานที่เด่นๆนะคะ คืองานอะไรที่แบบ เกี่ยวกับงานจุกจิกอะงานที่เกี่ยวกับการเงินการบัญชี งานเกี่ยวกับผู้คน อย่างเงี้ยจะเด่นในเดือนนี้นะคะ แต่คุณก็ต้องระมัดระวังเนาะเดียวกับการเงินเดียวกับการงาน มันก็นำมาซึ่งปัญหาให้คุณได้ มันก็ทำมาซึ่งปัญหาร้อนใจได้นะคะ ถ้ายิ่งคุณต้องเดียวกับบัญชีกับเงินก้อนใหญ่อย่างเงี้ยให้ระมัดระวังนะคะ ทีนี้เรามาดู ความรักนะคะ ความรักครอบครัวคนโสดนะคะ ความรักเนี่ย ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนคนโสดนะคะ คือแบบพระพิฆเนศขึ้นเลย คือคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินนะคะ แต่ว่าก็ให้คุณระมัดระวังนะคะคบเป็นเพื่อนไปก่อน เพราะมันจะนำมาซึ่งความเศร้าความเสียใจนะคะ ความร้อนใจหรือเป็นมือที่3เอ๊ะ นี่เปิดมาหลาย หลายราศีแล้วนะคะ ความรักไม่ค่อยดี ทุกราศีเลยว่างั้นเถอะนะ ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ หลังราหูย้ายนี่ความรักแต่ละราศีมีแต่ปัญหานะคะ ราศีตุลก็หนึ่งในนั้นนะคะ มันจะมีคนเข้ามา ถามว่าเข้ามาแล้วมีฐานะดีนะ แต่มันนำมาซึ่งความเหนื่อย ความกดดัน มือที่3ความเศร้าเสียใจอ่ะ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ ไม่ยั่งยืนนะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่เข้ามาปุบปับฉับไว แล้วมันเป็นกลายเป็น one night stand เนี่ย มันจะนำมาซึ่งปัญหามือที่3ปัญหาวุ่นวายใจ ปัญหาความเศร้าเสียใจนะคะ ถ้าใครเข้ามาให้ระมัดระวังก็เป็นเพื่อนก่อนก็ยิ่งดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย มันมีการไม่เข้าใจกัน มันมีการแบบ ความสัมพันธ์ที่แบบ มือที่3เข้ามาวุ่นวายด้วย มันมีอะไรที่แบบ มุ่งงานจนเกินไปนะชาวราศีตุลมุ่งงานจนเกินไปจนทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง ทัศนคติไม่ตรงกันคุยแล้วมีความไม่เข้าใจกัน หรือแม้แต่มีมือที่3เข้ามาแทรกนะคะ มันก็จะเป็นการแบบโห วุ่นวายเลยทีเดียวนะคะ กับความรักของครอบครัวนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ มั่นใจ นิดนึงนะคะ อย่าใช้ความใจร้อน อย่าวู่วามนะคะ ให้คุยกันด้วยเหตุและผลและใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนาะหรือแม้แต่คนโสดก็แล้วแต่ให้ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เขาเป็นเพื่อนนะคะ ไพ่สรุปเนี่ยหนุมานกับนางเบญจกายนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่แบบ ไม่ว่าปัญหาอะไรที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ เดี๋ยวมันจะจบไปนะคะ ก็ให้คุณใช้ความมั่นคงมั่นใจ ของคุณนะคะ เพื่อ ความ เพื่อสิ่งดีๆในชีวิตคุณนะคะ อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆนะคะปัญหาเข้ามาก็ระยะเวลาสั้นๆเดี๋ยวมันก็จบไปให้ใช้ความใจเย็นให้ใช้ความระมัดระวังอย่าไปอาสาทำอะไรเสี่ยงๆในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ประมาณนี้นะคะก็ หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเอาอีกแล้ว <laughs> ใครที่ ดูแล้วมีความติดติดขัดขัดวุ่นวายใจก็ลองนั่งสมาธินะคะเวลาที่คุณมีสมาธิ คุณจะมีจิตใจที่มั่นคงนะคะไม่ลอกแลกไม่วุ่นวายนะคะช่วงนี้คุณก็อาจจะมีความแบบใจร้อนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะให้หมั่นนั่งสมาธินะคะ ทำบุญไหว้พระ ยิ่งดีเลยนะคะแล้วมันจะมีจิตใจที่มั่นคงเวลาที่คุณมีจิตใจที่มั่นคงแล้วมันจะเกิดสติและปัญญาแล้วไม่ว่าอะไรคุณก็จะจัดการได้นะคะประมาณนี้สำหรับชาวราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ